สวัสดีมื้อนี้ก็มาพบกับสองสมปองเช่นเคยพี่น้อง มาเบิ่งไอ้น้องเขาตีบานเนาะ มาຈາກກອງພົນພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີໄຊເລີຍເດີຕອນນີ້ນະ. 5-8 ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຕົວເຕັງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈະຖ່າຍເອົາຜູ້ສາວກ່ອນວ່າຊັ້ນ. ຖ່າຍຜູ້ສາວກ່ອນເດີ.
ແລ້ວບໍ່ມີບລັອກໃຫ້ບີບີ.
ເສີບກໍກິນວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ແພ້ຜູ້ຍິງເນາະ. ເອົາລູກເສີບບໍ່ໄດ້ຜູ້ຊາຍນີ້ເນາະ. ຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍເດີພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ອອກອີກບາດນີ້. ມາໃສ່ຜູ້ສາວເສີບກ່ອນວ່າຊັ້ນ. ໃສ່ຜູ້ສາວກ່ອນ. ຕອນນີ້ເພິ່ນຊິເຕັ້ນເສີບເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເສີບງາມອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ໂອ້ ເບີ 10 ເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ສາວເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມື່ນຈັ່ງໃດ ຜູ້ສາວຈັບເດັ່ນນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າທວງເຂົາເດີ ທວງເຂົາເດີ ຜູ້ຊາຍເດີ.
ເອົາລະ ຊຸມເຂົາໂລດ. ເອົາວິທີເສີບເດ້ເນາະ ຄືຊິຄັກ. ນັ້ນ
ສອງລູກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ແຮງຊາຍແຮງເຊີເລີຍເທົ່ານັ້ນນະ.
ມາແລ້ວບັກເດັ່ນນະ.
ໂອ້ สั่นอยู่นี่ สั่นอยู่นี่ นักเสียนักเสียนี่เนาะ
อาบน้ำไหมอาบน้ำไหม
อามอาม
ย่างไปนะสี่คนเรียนกันนะ
กองสิ เห็นผู้สาวเสิร์ฟอีกพี่น้อง ต้องรอด <laughs> ว่าอะไร ผู้หญิงกับผู้ชายเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แพ้ผู้หญิงเนาะช่วงนี้ก็ได้
บาทดีๆแม่
ผู้ชายอ่อนอีหลีเนาะ
เสิร์ฟเพลงแบบใช่ บอกว่า โอ้
บักเด็ด
อะไรอะไรนะ
เบิด18-8เด้อพี่น้องขาดขนาดเลย
โอ้ยผู้นั้นมีเมียแล้ว คนเฮาคนเฮา ว่า ปฏิบัติ
<laughs> จีใส่ผู้สาวกันจากบ้าน บอกความอีกเลย หัวหมู เอาลูกเดียวเด้อตอนนี้นะ สาวต่อเท่าไหร่สาวต่อเท่าไหร่
19
ปอสาวต่อ19ออก นี่เสียแล้วเนาะทางผู้ชายก็ได้เสียผู้หญิงเด้อ นี่เสียเลย
แดน1-0 ดาวเด้อฝนตกเด้อ
สายผู้ชายก่อน ผู้ชาย ເຊຍເນາະ ผู้ชายเชียร์ผู้หญิงเลยวันนี้ ผู้สาวโคตรโซยเลยว่าซั่น อ้าว โอ้ย เกมนี้ก็ทางผู้ชายเพิ่นชนะเนาะ ป่ยนกันได้ ป่ยนกันชนะเนาะตอนนี้นะ อันนี้ก็เซตแก้เด้อพี่น้อง เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ทางสหายบุญนานเพิ่นเด้อ ถ่ายข่าวผู้สาว ก็ถ่ายข่าวผู้หญิงก่อน เริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตีเอาดาวเนาะตอนนั้นนะ เด้อ รับติดทีมแข่งหมดเด้อพี่น้องเอ้ย งาม เบิ่งกองเชียร์เด้อพี่น้อง ผู้ชายเพิ่นเชียร์ผู้หญิงเพิ่นเด้ เชียร์ผู้สาวเพิ่นเด้อ นี่กองเชียร์เด้อ เชียร์แต่ผู้หญิงบ่ เสื้อแดงๆ นี่ โอ้ มันเริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว อีข่าวผู้สาวก่อน มืดแฮงอีหลีเนาะ แต่เขายังตีเสยพี่น้อง ຕອນນີ້ທາງຜູ້ບ່າວເພິ່ນຊະນະຢູ່ເດີວ່າຊັ້ນ. ຄືສັງສັນເລັກນ້ອຍເນາະ ຊະນະຕີກິນເບຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ທາງຜູ້ສາວເພິ່ນນີ້ ໂຄດໂຊຍເດ້ວ່າຊັ້ນ.
ມາເລີ່ມກິນເບຍນຳກັນ
ວ່າຊັ້ນ <laughs> ບໍ່ລໍແຕ່ກະມານ <laughs> ບ່າວເທເພິ່ນເດີ ເດີ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.
ວາສະໜາ
ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສ່ຳທີ່ເຫັນວ່າຊັ້ນ.